ลิเดียเบรกดราม่าชาวเน็ตหลังถูกดราม่าทิ้งบอมให้คลอดีน เกิดดราม่าจนได้สำหรับประเด็นที่ลิเดียสรันรัตน์โพสต์อินสตาแกรม @ลิเดียซารูนรัตน์ เผยว่าพี่สาวคนสนิทพลอย เชอร์มาน โสดสนิทโดยระบุข้อความว่า สวยแซ่บและโสดสนิท แต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงใจรักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลา แบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบ ไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะ @เชอร์มาน งานนี้หลายคนต่างมองว่าเหมือนลิเดียทิ้งบอมให้ คลอดีนอทิตยาเครก หลายคนอ่านแล้วก็เข้าใจผิดว่าสาวคลอดีนทำอะไรไว้ไม่ดีหรือไม่ ล่าสุดลิเดียได้โพสต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมแล้วค่ะ โดยบอกว่า กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากโพสต์ของเดีย มันทำให้มีผลกระทบและทำให้มีคนเข้าใจน้องคลอดีนผิด ซึ่งเดียอยากอธิบายตรงนี้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องเลย จริงๆเดียหมายถึง in general โดยรวมไม่อยากให้ใครดราม่าและอยากให้เคารพทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะ